สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันหยุดกันแล้วเนาะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมของทุกๆปีด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ มีความสุขกาย มีความสุขใจ คิดหวังสิ่งใดอยากจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็ขอให้ได้อย่างที่คิดอย่างที่หวังนะคะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสม สมควร ถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะเนาะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอนะคะ เรามาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงกันนะ มาดูว่าวันนี้เขามีข้อความอะไรจะบอกคุณนะคะ ไม่กล้าถามเขาตรงๆ หรือเขาเองไม่กล้าบอกกับคุณตรงๆ เราก็จะมาถามผ่านไพ่นะคะ เราก็จะมาอัปเดตแบบนี้ทุกวันนะ มาดูวันนี้เขาจะบอกอะไรคุณนะ เขาบอกว่า อุ๊ย แค่มองคุณนะเขายังไม่กล้ามองเลยตอนนี้นะคะ เขาก็แค่ฝันนะคะ อยากมีอะไรหลายๆอย่าง คุณก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้ว Sex with you อุ๊ย รู้ดีเรื่องอะไร ถ้าเขา ถ้าเขาขอร้องให้คุณอยู่ คุณยังจะทิ้งเขาไปอีกไหม อยากให้ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีนะคะ แต่เขาบอกว่าคุณผิดนะ ตอนเนี้ยเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะ คิดถึงแต่คุณนะคะ เพราะเขาไม่อยากเสียคุณไปนะ เขาพร้อมแล้วนะ อืม แต่ต้องหาที่ปรึกษานะคะ เราคิดว่าน่าจะให้มันทำอะไรให้มันช้าๆลงกว่านี้นะคะ ไม่อยากใจร้อนแหละเนาะ เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยนะคะ ตอนนี้นะ แต่เขาก็พยายามปฏิเสธความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ เขาไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีคุณ คุณเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ เขาส่องสื่อโซเชียลของคุณอยู่นะ เขาหวังว่าคุณน่ะจะให้อภัยเขานะ เขาพยายามที่จะไม่คิดถึงคุณนะคะ พยายามเอาคุณออกจากหัวแหละ แต่ทำไม่ได้หรอก แล้วเขาก็พยายามที่จะเรียนรู้นะคะ เขายังต้องเรียนรู้การรักตัวเองอยู่เลยนะคะ เขายังรักตัวเองไม่เป็นเลยนะ แล้วเขาบอกว่าเขาอะยังต้องเรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะเข้าใจตัวเขาเองให้มากกว่านี้ เออ เขาไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อน เขาทำให้หลายๆอย่างในชีวิตของเขามันแย่ลงนะ แต่บทเรียนความรักของคุณกับเขาเนี่ยนะคะ จะไม่มีวันมีใครเทียบได้ จะไม่มีใครเหมือนอีกแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะไม่มีวันลืมเลย แต่ตอนนี้ เขาขอเวลานะคะ ไปโฟกัสอยู่กับหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ เรื่องการงานการเงินแล้วก็เรื่องอารมณ์ของเขานะ แต่ถึงยังไงคุณกับเขาอ่ะก็จะได้กลับมาเจอกันแน่นอน คุณทำให้เขานะคะ ได้รู้ว่าเขาอ่ะมีข้อผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็อยากให้คุณเนี่ยเข้าใจเขาด้วยเหมือนกัน เข้าใจความรู้สึกของเขานะ เวลาที่มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันเนาะ แต่เขาก็รู้สึกว่าคุณอ่ะไม่เคยแคร์เขาเลยนะ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็คงต้องปล่อยให้มันผ่านไปเนาะ ขอไปเคลียร์จิตเคลียร์ใจก่อนนะ ถ้าคุณกับเขาอ่ะไม่มีใครยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปเหมือนกันนะ แล้วก็รู้สึกแย่นะคะ ที่เขาให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เขาไม่เคยเชื่อเรื่องโซเมท ไม่เคยเชื่อเรื่องเนื้อคู่นะคะ แต่พอมาเจอคุณแล้วเขาคิดว่าคุณน่ะคือเนื้อคู่ของเขานะ เขารู้นะคะว่าคุณน่ะเป็นคนที่เข้มแข็ง แต่เขาก็อยากที่จะดูแลปกป้องคุณอยู่ดี เขารู้สึกอบอุ่นนะ เวลาที่ได้อยู่กับคุณนะคะ เหมือนบ้านที่อบอุ่นเลยนะ ขอบคุณนะที่สอนให้ได้รู้จักยินดีกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาในชีวิตนะ เสียงหัวเราะของคุณเนี่ยค่ะ มันทำให้เขาเคลิ้มเลยนะ เขาเหมือนกลายเป็นนักประพันธ์ไปเลยนะคะ ก็เพราะคุณนะ ทำให้เขาเนี่ยได้มองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะ คุณมาเติมเต็มชีวิตให้เขานะ ตอนแรกเขาคิดว่ามันน่าจะเป็นแค่ความหลงแหละ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ มันคือความรักต่างหาก อืม มีแค่คุณคนเดียวนะคะ ที่อยู่ในใจของเขานะคะ อยู่ในสมองเขาตอนนี้นะ ตั้งแต่ได้เจอคุณนะคะ มันทำให้เขาเหมือนมีพลังนะ ทำให้เขาเนี่ยไปสู่เป้าหมายของเขานะคะ เหมือนมีโฟกัสในชีวิตเนาะ มี and you power couple นะคะ พลังรักแห่งสองเรา เธอเป็นเหมือนดวงดาว ฉันทำเพื่อเรานะ ผิดหวังนะรู้ไหม ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนเธอ ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ ขอเป็นเพื่อนใจได้ไหม ใจเย็นๆนะ กลับมาได้ไหม ผิดไปแล้ว ไม่กล้าติดต่อ ทำเพื่อเธอได้ทุกอย่าง ดูเราเข้าสิ เป็นความรู้สึกที่อึดอัดใจกังวลนะคะ หงุดหงิดใจทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงต่อไปนะคะ แต่ก็อยากพูดอยากคุยนะคะ อยากเจอคุณนะคะ อยากเดทกับคุณนะ แต่ก็รู้สึกพะว้าพะวงนะคะ ตอนเนี้ยมันเหมือนเขาแบบ ทำอะไรไม่ถูก เออ ไปไม่เป็นประมาณนั้นเนาะ สำหรับคนที่แบบมีเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ข้อความของเขานะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ กดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ